จะพูดทำไมนี่ โอ๊ยขอกินหน่อยนะ อย่าแกล้งสิ อย่าแกล้งสิไม่เป็นไร
<laughs> อันนี้คืออะไรคะ
บิงซูค่ะใช่
บิงซู อันของอิงจับอยู่คืออะไรอะลูก
อันนี้ก็คือเป็นตัวไอติม
ไหนไหนไหน
โอ้
โอ้โห เป็นเกล็ดอ่ะคว่ำเลยคว่ำ
เดี๋ยวเราคว่ำก่อนนะ
คว่ำลงชามเลย
เราทำเองอะค่ะ
โอเค อุ้ยมันเอียงอย่างนั้นนะลูก
ไม่รู้
<laughs> อ่ะต่อไปเราจะเทอะไรคะ
เท
อันนี้อะไรอะลูกแกะได้ปะ
มันเป็นเหมือนครีมค่ะ
จะได้ไหม
ครีมวิปครีมอะเขาตีเนาะ
เอาอันนี้ก็เป็นผงโอริโอนะคะ
โอเค
แล้วก็เราจะโรยนี่ค่ะ
เอา M&M ใส่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเปิดผงกันนะคะระวัง จะลืมไม่ได้เลย M&M อะ ซื้อมาตั้งนานแล้วเมื่อวาน
<laughs> เอามาใกล้ๆกันหน่อย
ว่าของมาเป็นสีน้ำตาล เหมือนซอมบี้เล
อ๋อค่ะไหนให้แม่ดูใกล้ๆหน่อยไหมคะ
ย
อันนี้วิปครีมต้องใส่บนสุดนะลูก เดี๋ยวเราต้องโรยอะไรก่อนอ่ะ
โรยอะไรก่อนก็ได้
โรยผงก่อนไหม
น่าจะโรยผงก่อน
โรยผงก่อน
โรยผงแล้วโรยวิปครีม
เทเลยไหมลูก
ค่อยๆโรยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันหวานขึ้นแต่หวานขึ้น
อ๋อเดี๋ยวมันจะหก จริงอ่ะแม่ว่ามันต้องเทเยอะๆไหมลูกไม่งั้นมันไม่สวยเปล่าเป็นผงโอริโอเขาบดล่ะ
ใช่ ถ้าเป็นขนมปังนะ
เทคว่ำเลยแม่ว่าคว่ำหว่า
แม่ เหมือนดินเลย
แล้วเอาไงต่อ
พอไหม
พอมา
ทำมันนี้กันยัง
อะไรคะ
แล้วราดนมเลยอิงราดนมเลย
กินเลยกินเลยกินเลย
อิงราดนมเลย
กินเลย
ขอแอบหน่อย
เอาเลยทำไงกันก็ได้อะแล้วแต่เลย
อร่อย
แล้วแต่
ออกแบบ
จะทำยังไงก็ทำไปเลย
อันตักไป
จะได้กินไหมเนี่ยหรือน้ำแข็งจะละลายก่อน
อ้าวฝนลงเม็ดแล้ว
เฮ้ยจะพูดทำไมนี่ พูดทำไมว่าฝนตก โอ๊ยขอกินหน่อยนะฝนตกลงเยอะเลย
ยังไม่ได้ราดนมเลยมันจะอร่อยเหรอ
อร่อยกินได้
ราดนมก่อนสิอ้วน
อย่าเรียกข้าว่าอ้วน ช่วยกันแกะหน่อยฉันกลัวหก อันนี้คือแม่ไม่ได้มีลูกแฝดนะคะ เอ้ยไม่ใช่แม่ไม่ได้มีลูกอีกคนนะคะ
เฮ้ยมีลูกอีกคนสิ
เพื่อนค่ะ โอ
วัน้นี้แม่มีลูกสาวสองคน
ย ไม่ใช่แม่พอเพื่อน M M ทำให้อร่อยขึ้นอย่าแกล้งสิไม่เป็นไร เจ๊
เจ๊
ส่วนเพื่อนหนูเรียกหนูตอนว่านู่นว่านี่ว่า ทำทำไมเนี่ย
ไม่ทันไม่เห็น
เอาล่ะทีนี้ถึงเวลา
ถึงเวลา
เทนม ไม่ตักดีกว่า
แล้วก็ไอ้
ไปนะ
แต่เราก็ไม่เห็นที่เป็นหลอด
ใช่ เหมือนดินเลยแม่
อืม
เรากินดินได้เหรอ
เขาเอาโอริโอมาบดไงคะ
แล้ว
นี่
นี่ทำให้ทำมันเป็นดินเลย
น้องมาแล้วค่ะ
โอ้โห
มาแล้วมากนะ หรือว่าตักดิมาตักกัน
ตักดีกว่าเหอะ ตักพร้อมกัน
เอาไปใกล้ๆสิลูกเอาไปใกล้ๆดิ
เดิน เลือกเข้ามาใกล้ๆหน่อยเถอะ
เออ
มันไม่เดี๋ยวมัน
แต่ไม่เทใช่ไหม ไม่ราดใช่ไหมคะ
ไม่ลากค่ะแต่เทเอ้ยไม่
สะดวกอย่างนี้เหรอ
สะดวกอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อืมเหมือนในรูปตอนที่เราสั่งซื้อไหมเนี่ย
ไม่เหมือนเลยค่ะ
ไม่เหมือน
ตอนนี้มันเหมือนเละมากกว่าค่ะ
แต่ว่าถ้าสระใหญ่หนูต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคงั้นแค่นี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่ได้
ไอ้ไม่ใส่ขนมปังเลย
แล้วก็ M L M
ใส่ขนมปัง
เอาแบบ
เดี๋ยวแม่ขอชิมด้วยนะ
หวานเจี๊ยบเลยค่ะแม่
อืม
ใส่ขนมปังสิคะ
พอเก็บ
ใส่ขนมปังใส่ขนมปังสิคะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวใส่น้ำข้นลงเยอะ
ใส่ขนมปังเลย ขนมปัง
น้ำแตง
เดี๋ยวนี้จะเอาเก็บเดี๋ยวใช้อันเดียวกัน
แม่ขำอะไร
ค่ะ เร็วๆแม่จะรีบตัดต่อคลิป แผลบแผลบ แผลบ อุ้ย
อร่อย
อร่อย อุ้ย โอเค อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแม่อิงขอตัวกินก่อนบ๊ายบายค่ะโอเคค่ะ